อานิสงส์ของการปิดทองพระพุทธรูปนั้น เชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้น ทำการค้าขึ้น ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด มีรูป มีเสน่ห์สวยงาม มีสง่าราศี เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป หากเกิดชาติหน้า ก็จะเกิดมาได้ดี มีวาสนาเป็นใหญ่เป็นโต แต่ตามหลักการที่แท้จริงแล้ว การไหว้พระปิดทองนั้น เป็นคติธรรมที่มีจุดประสงค์ คือการได้บูรณะองค์พระพุทธปฏิมา เพื่อให้ผู้ที่ปฏิบัติได้รับผลแห่งอานิสงส์ที่จะให้ผลโดยทันที เชื่อว่าหากผู้ใดกำลังประสบเคราะห์กรรม กำลังมีวิบากกรรม ชีวิตต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆ ทำให้เศร้าใจ ทุกข์วิตก เศร้าหมอง การค้าขาดทุน ตกงาน ชีวิตติดขัด มีแต่ปัญหา ถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้น ก็มีความเชื่อว่าสามารถอาศัยการสร้างอานิสงส์ผลบุญนี้ โดยการปิดทองที่องค์พระพุทธรูป ซึ่งจะให้ผลบุญกับเราได้โดยตรงค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำการสร้างบุญ นำอานิสงส์ของการปิดทองพระพุทธรูป และปิดตำแหน่งไหน ร่ำรวยเสริมโชคลาภ ชีวิตดีขึ้นทันตา นำมามอบให้ทุกท่านกันค่ะ อานิสงส์ของการปิดทองพระพุทธรูปนั้น มีตำนานกล่าวไว้ว่า เมื่อครั้งอดีตกาลที่พระพุทธเจ้า พระสมณโคดม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี้ ท่านยังสร้างบารมี เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั้น ได้มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระเจ้ามหารถราช เสวยราชสมบัติในสักการะชาวดีนคร มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระองค์มีพระสหายพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระเจ้าปัญจาลราช ซึ่งเสวยราชสมบัติในปัญจาลนคร และเป็นพระสหายที่ไม่ได้เห็นหน้ากัน แต่พระเจ้าปัญจาลราชยังไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา ครั้งหนึ่ง พระเจ้าปัญจาลราชส่งผ้ารัตนกำพลเนื้อดี ราคาแพงผืนหนึ่งมาถวายพระเจ้ามหารถราช พระเจ้ามหารถราชพิจารณาดูผ้ากำพลแล้ว ทรงเห็นว่าผ้าผืนนี้ราคาแพง เราควรจะส่งแก้ว ซึ่งหมายถึงพระพุทธรัตนะไปถวาย แล้วพระองค์ให้ช่างเขียนรูปพระพุทธเจ้าลงในแผ่นทองคำด้วยฉาดหรคุณมีขนาด1 ศอก แล้วให้อำมาตย์เชิญพระพุทธรูปนั้นลงสำเภาไปถวายพระเจ้าปัญจาลราช แต่ก่อนจะส่งราชทูตไป พระองค์ทรงระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วอธิษฐานว่า พระปัญจาลราชสหายของหม่อมฉันนั้น มีมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด มิได้มีความเชื่อในคำสั่งสอนของพระองค์ ถ้าพระองค์เสด็จไปพระนครนั้นแล้ว ขอพระองค์ได้โปรดแสดงปาฏิหาริย์ชักจูงพระปัญจาลราชให้ละเสียซึ่งความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมด้วยเทอญ เมื่อทรงอธิษฐานแล้ว ก็เสด็จลุยไปในน้ำลึกเพียงพระศอเพื่อส่งเสด็จพระพุทธรูปนั้นจากไป เมื่อสำเภาไปถึงกรุงปัญจาลราชแล้ว ราชทูตก็เข้าไปกราบทูลพระเจ้าปัญจาลราชให้ทรงทราบ พระองค์ก็เกิดปิติโสมนัสเสด็จไปรับเครื่องบรรณาการนั้น พร้อมด้วยอำมาตย์จตุรงคเสนาและประชาชน พระเจ้าปัญจาลราชเสด็จลงไปในน้ำลึกเพียงพระศอเพื่อต้อนรับพระพุทธรูป ด้วยแรงอธิษฐานของพระเจ้ามหารถราช พระพุทธรูปนั้นก็ได้แสดงปาฏิหาริย์คือลอยขึ้นไปในนภาอากาศเป็นที่อัศจรรย์ พระเจ้าปัญจาลราชทอดพระเนตรดังนั้นจึงเกิดศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ทรงแสดงองค์เป็นพุทธมามกะ เป็นผู้ถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะต่อหน้าพระพุทธรูปนั้น หลังจากนั้นต่อมา พระเจ้าปัญจาลราชกลับกลายเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นยิ่งนัก ทรงให้นำพระพุทธรูปไปประดิษฐานไว้ณพระราชมณเฑียร แล้วบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน และแสดงตนเป็นอุบาสกผู้นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ต่อมาภายหลัง พระองค์ได้ให้ช่างแกะสลักพระพุทธรูปด้วยแก่นจันทร์เสร็จแล้ว แล้วให้นำไปประดิษฐานไว้ที่ศาลาบุญนาค ทรงรับสั่งอนุญาตให้ชาวพระนคร พากันไปปิดทองพระพุทธรูปองค์นั้น ในครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ท่านได้เสวยพระชาติเป็นคนยากจนเข็ญใจอยู่ในเมืองนั้น แม้จะเป็นผู้ยากจนอนาถาไร้ทรัพย์ แต่เมื่อได้ฟังข่าวเชิญชวน ให้ผู้คนไปปิดทองพระพุทธรูปแก่นจันทร์นั้น ท่านก็เกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า ปรารถนาที่จะได้นำทองไปปิดพระพุทธรูปนั้นด้วย จึงได้ลาบุตรและภรรยา เพื่อไปขายตัวเป็นทาส เพื่อที่จะได้นำเงินมา เพื่อซื้อทองไปปิดพระพุทธรูป ฝ่ายภรรยาเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความสลดใจ ภรรยาจึงยอมขายตนเองและลูกไปเป็นทาสเสียเอง ฝ่ายพระโพธิสัตว์เมื่อได้เงินจากการขายภรรยาและลูกไปเป็นทาสแล้ว จึงได้นำเงินไปซื้อทองปิดพระพุทธรูป เมื่อทองไม่พอ แต่ยังมีศรัทธาแก่กล้า พระพุทธเจ้าจึงดำรัสว่า ใครหนอจักมีวิชาการ หรือมนตราที่จะเปลี่ยนเนื้อของเราเป็นทองได้ เราจะสู้ยอมสละเนื้อของตนเอง เพื่อที่จะได้นำทองไปปิดพระพุทธรูปให้ดูสวยงามตามที่ตั้งใจ ด้วยความศรัทธาจึงได้เป่าประกาศถ้อยคำดังว่าอยู่ที่ทางสี่แพร่ง ครั้นนั้น ร้อนถึงท้าวสักกะเทวราช จึงจำแลงแปลงกายเป็นพราหมณ์แก่ ลงมาถามความเป็นไปกับพระโพธิสัตว์ แล้วก็รับคำว่า ตัวเรานี้มีมนตราที่จะเปลี่ยนเนื้อคนเป็นทองคำได้ พระโพธิสัตว์ก็ดีใจ นำมีดมาเฉือนเนื้อของตัวเองออก ให้พราหมณ์แก่ผู้นั้นเพื่อเปลี่ยนเป็นทองคำ พระโพธิสัตว์นั้นแม้จะเจ็บปวดปานใดก็ยังไม่ตาย ด้วยกำลังเทวานุภาพบันดาลรักษาไว้ พราหมณ์จำแลงนั้นก็นำเนื้อเสกเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนเป็นทอง ปิดพระพุทธรูปจนเสร็จ ขณะนั้นเองพระโพธิสัตว์ก็ถึงการสลบไปด้วยความเจ็บปวด ส่วนท้าวสักกะเทวราชเห็นดังนั้น ก็บันดาลแก้ไขพระโพธิสัตว์ให้หายเป็นปกติ มีเนื้อเต็มด้วยเทวานุภาพฉับพลัน ผิวกายของพระโพธิสัตว์ก็สุกปลั่งประดุจทองคำธรรมชาติ ทั้งได้รับคำทำนายว่าจะได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต พระนามว่าพระสมณโคดม ความนี้ล่วงรู้ไปถึงพระปัญจาลราช ทรงมีความเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง และได้ทรงสักการะพระโพธิสัตว์ด้วยทรัพย์สินและเงินทองมากมาย พระโพธิสัตว์ก็ได้นำเงินไปไถ่ตัวบุตรและภรรยามาเสวยสมบัติสิ้นกาลนาน ครั้นวายปราณก็ได้บังเกิดบนสุคติโลกสวรรค์ด้วยอานิสงส์แห่งการทำพุทธบูชาด้วยประการฉนี้ ด้วยอานิสงส์ของการปิดทองพระพุทธรูปนั้น ชาวพุทธมีความเชื่อค่ะว่าเป็นการสร้างบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ หากผู้ใดมีโอกาสปิดทองพระ ไม่ว่าจะเกิดภพใดชาติใด ก็จะมีผิวพรรณผ่องใสงดงาม มีสง่าราศี เป็นที่ถูกเนื้อต้องใจของผู้ที่พบเห็น ซึ่งอานิสงส์ผลบุญที่มีความเชื่อว่าการปิดทององค์พระนั้นในแต่ละจุดจะให้อานิสงส์ด้านใดบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ 1. ปิดที่พระเศียรหรือบริเวณศีรษะของพระพุทธรูป มีความเชื่อว่าจะทำให้สติปัญญา ความจำเป็นเลิศ ฉลาดหลักแหลม หัวเร็ว เรียนเก่ง สามารถคิดและวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี และถ้าหากมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไร ก็จะสามารถฝ่าฟันและแก้ไขปัญหาได้เสมอ แม้ในยามคับขัน 2. ปิดที่พระพักตร์หรือบริเวณใบหน้าของพระพุทธรูป มีความเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตและหน้าที่การงานมีแต่ความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างราบเรียบราบรื่น ไม่มีติดขัด ไม่มีสะดุด 3. ปิดที่พระอุทรหรือบริเวณท้องของพระพุทธรูป มีความเชื่อว่าผู้นั้นจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ตลอดไป และยังมีโชคมีลาภทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเทมา 4. ปิดที่พระนาภีหรือบริเวณสะดือของพระพุทธรูป มีความเชื่อว่าตลอดทั้งชีวิตของคนผู้นั้นจะไม่รู้จักคำว่าอดอยาก มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สิน เน้นเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมี แต่บริเวณสะดือนั้นนะคะ จะมีความพิเศษมากก็คือว่าจะทำให้ผู้นั้นมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เสมอ และได้รับการเลี้ยงดูปูเสื่อเป็นอย่างดี แม้ในยามตกยากหรือมีอุปสรรคใดๆ ก็จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือส่งเสริม เพื่อที่จะไม่ให้ต้องเผชิญกับความยากลำบากหรืออดอยากค่ะ 5. ปิดที่พระอุระหรือบริเวณหน้าอกของพระพุทธรูป มีความเชื่อว่าผู้นั้นจะมีสง่าราศีเป็นที่รักใคร่ถูกใจของคนรอบข้าง ใครเห็นก็รักก็เอ็นดู มีความโดดเด่นและมีเสน่ห์มากกว่าคนอื่น 6. ปิดที่พระหัตถ์หรือบริเวณมือของพระพุทธรูป มีความเชื่อว่าจะทำให้เป็นคนที่มีอำนาจบารมี เป็นที่น่าเคารพยกย่องแก่ผู้ที่พบเห็น ใครเห็นก็พากันเกรงขาม 7. ปิดที่พระบาทหรือบริเวณเท้าของพระพุทธรูป ชีวิตของคนผู้นั้นจะพบเจอแต่ความราบรื่น ความสมบูรณ์เพียบพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริวาร ที่อยู่อาศัย การเดินทาง ยวดยานพาหนะต่างๆ ก็จะบริบูรณ์ 8. ปิดทองบริเวณหลังองค์พระพุทธรูป หรือบริเวณด้านหลัง เปรียบได้กับการช่วยเติมสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ มีความเชื่อว่าจะช่วยให้มีผิวพรรณดี มีความผ่องใส และมีสง่าราศี 9. ปิดทองบริเวณฐานรองขององค์พระ มีความเชื่อว่าจะทำให้หน้าที่การงานมั่นคงเจริญก้าวหน้า มีรากฐานที่มั่นคงแข็งแรง แข็งแกร่ง ในทุกเรื่องของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน และความรัก ก่อนจะปิดทองบริเวณองค์พระนะคะ อย่าลืมอธิษฐานก่อนปิดทององค์พระ หากเห็นว่ามีการปิดทองพระพุทธรูปจนเต็มองค์แล้ว เราก็สามารถปิดทองทับของคนอื่นลงไปได้ค่ะ แต่ก่อนปิดทองที่องค์พระต้องอธิษฐานก่อนนะคะ ด้วยอำนาจแห่งการปิดทองนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เติมเต็มสิ่งดีๆ ที่ยังไม่เต็มให้สมบูรณ์ จากนั้นให้ปิดองค์พระ แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า การใดๆที่เป็นสิ่งดีงามที่สมบูรณ์แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยเถิด หรือกล่าวแบบรวบยอด ถ้าขาดก็ทำให้เต็ม ถ้าเต็มอยู่แล้ว อย่างน้อยรักษาไว้ หรือทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีก สาธุ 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 ขอขอบคุณข้อมูลจาก Hololive สนุก .com และพุทธมงคลอานิสงส์เรียบเรียงโดย KORAPI เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านกันอีกเช่นเคยค่ะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ